สวัสดีครับพบกับแมทชิ่งแวนการ์ดโอเวอร์เดสที่เข้าภาควีเดสแล้วหรือว่าแวนดี้ประจำวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายนปี 68ตบมือหน่อย ยูฮูยูฮู ปะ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 ถึงเฮ้ยเข้ามาอีกแล้วเนี่ยโครโนเจ็ตตัวดราก้อนใช่หรือเปล่า วาเคสขนาดนี้ไม่ใช่ก็ไม่แหวกแล้วเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ออกซิเจนแน่นอนว่าเอาอะไรมา
โคโนเจ็ตครับ
เจดโดมาแล้วเฮ้ย
เจ็ดดู
ผมตายแน่
แล้วเจอฮะ
ครับ
ตายเหรอร้องอย่าร้องซะก่อนนี่
ครับ มาเดี่ยวครับ
มันเดี๋ยวร้องมาแล้วอะ ตายแน่ตายแน่แล้วเดี๋ยวเล่นอะไร
เล่นบาโลครับ
บาโลม
บาโลเมเนต
เตลี่
บาโลบาโล
บาโลเตลิ
ฮะ
บาโรแม็กซิเนสนี่
ครับ
โอ้ย
อ่ะขายของเลย
ขายของนะครับวันพุธที่
อ่ะวันนี้ก็ขายไป
10 ธันวาคมนะครับ DCP 08ก็จะออกนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีคู่ต่อสู้ลายใหม่มาเพิ่มนะครับมิโนวาเอยลูเคียเอยแล้วก็
คือ อ่า กิกเตอร์
อัปเกรดเอวาด้วย
เย่ ชอบเลยรักเลย
ชอบเลยนะครับแล้วก็วันพุธที่ 24 ออกมาเพียบเลยมาร์ไรเดอร์ ริวคิ
อ่าฮะ
แล้วก็ ริวคิเป็นพร้อมเล่นแล้วก็เป็นของกล่องเป็นบล็อกเสริมของคาบูโตะกับบิว
อ่า อ่า ไหนชี้ดิ
วันที่ 24 นะครับ โหเดือนนี้
เวลีกูด
ถ้าผมอยากได้คาบูต้องซื้อที่ไหนครับ
ฮะ
ถ้าผมอยากได้คาบูต้องไปซื้อที่ไหนครับ
คือคาบุโตะ
อาจจะล้างรถ
คาบูไหนอะคาบูโคเกโควะ
อะไรวะเนี่ย
คาบูโตะซื้อได้ที่ร้านตูที่พงนะครับสามารถกดได้ที่ลิงก์อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับหรือแวะมาหน้าร้านก็ได้นะครับ
แต่วันนั้นไปซื้อที่ร้านมอไซค์ก็มีอยู่นะ
โอเค
คาบูโตะอะไรวะ
คาบู
คาบูไง
เครื่องคาบู
อ่าลืมบอกเจ็ดเริ่มก่อน
C70
ครับ
เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา
อะไรอะไรดิเดี๋ยวนะ
อะไรเลยเมื่อกี้งงคาบูนี่
ขอจับไม้จับกล้องเลย
<laughs> คาบูโคเคโค
C70
เฮ้ย
C70 ลูกสูบ CB คาบูเด
ฮะ
อ้าวชื่อรถเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้เอาเลยเลยเลย
ไลกดเจ็ด
ขอทีที่ฟังไม่ทัน
จุดหนึ่ง
C70 ลูกสูบ CB คาบูเดเนี่ยเลย
เออ
เรนเจอร์
เหมือนเมื่อกี้ไหม
ห้าเหลืองนะ
เหมือน
ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไม่รู้เรื่องมันเป็นอะไร
อ่ะ จัวก่อนเริ่มหลังจัว
เรื่องรถนี่เรารู้จัก
อ่า
ลงแวนชาร์จหนึ่ง
แต่แดด
อ่าฮะ อะไรอ่ะ
ชาร์จด้วยครับ
โตมากับแดด
เย่
ไม่ได้ขี่นะวิ่งแถวบ้าน
อ่ะขอได้โอเวอร์
อ้าว
โอเวอร์เข้านะ
โอเวอร์เข้าอ้ยา
ผ่าน
นี่มาเดียวเขาทำสถิตินะ
ทำไมครับ
ได้1 2 3อะสามารถจะบอด น่าจะบอดแล้วก็นู้นเลยอะ
แต่
แล้วก็ชาร์จ trigger เข้าหมดเลย
เออถ้าที่เกิดเข้า
เมื่อกี้ชาร์จ4ทีครับ
สถิติเขา
เดี๋ยวเราก่อนในชาร์จ4 trig
เงาเงา
อยู่บนดง
ครับตาเจ็ดใน
สบัสสองจุดหนึ่ง
ภาพเดิมๆใครเคยดู
โอเค
จีจี้
เขาเล่น จีจี้เป็นสกอย
อืม
เป็นอีกี้
ฮะ
ใช่
ลืมไปว่ามาอยู่นี่ดีกว่าโดดอะไร
<laughs>
โอเค
นี่18,000
เข้าเลย
จะเอก
เฮียโอ
รอพลังข้างจัว้
เอ้ยน่ารักจัง
หนึ่งเดมครับบาโรไปแล้ว
18,000ครับ
อีไปเคยนะ
เป็น5ไปก่อน
มือไม่ถึง เออ
ผ่านนะ จัว ทิ้งมือหนึ่งใบ
พูดสิประเดี๋ยวประผ่าน
นะ
ฮะ
<laughs>
อาจจะยังนะผ่าน เลย
เออ
ไม่มีอะไร
มาแล้วตัดสายฟ้า
ไปเลย
ตีแวน
ใช่
ใจ
โอเวอร์เข้า
อืม
นี
โชว์เข้าไป่ลูก
อือหือ
ผ่านครับเป็นวันครับ
อะไรอะ
ซันจุดหนึ่ง
draw
ตรงนี้เงียบจัง
ทิ้งดอก ไลท์เกรด3
โอเค
โอ
แล้วก็สกิลเก้รด2บอกว่าโดนอะไรครับสวัสด1
อ่าฮะ
เอาอารุ่นเก่าซะด้วย
เสิร์ชเกรด3ขึ้นมือ
โอเคครับ
ผมมีเก่าวันนี้ผมขิงได้ไหม
ได้ได้ได้
เออแต่ยับนะ
ขอบ
ฮะ
ผมใส่ด้วยแต่ผมยับมากเลย เก่าไม่เก่าอ่ะข้างๆข้างๆเปื่อยอ่ะ
สภาพแบบนะ
เออเล่นได้อย่างเดียวขายไม่ออก
ตั้งแต่มอะไรอะ
มออุ้ยพี่พูดเดียว มอพูดว่าแค่มอเดียว อ่าดูเกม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 เลย
รัดยาง อย่าบอกนะว่าสมัยนั้นรัดยาง
บูท แล้วก็
ใช่
โอ้โห
อันนี้เข้าสู่ ตี21,000ครับผม
เข้าเลยครับ
ไม่มี
โอ้ไม่เอาเลยเลย
หนึ่งแดมหวาน
ไอ้
เอาละ
โอ้
ไม่มี
ผ่าน
นี่ก็ไม่เอา
เอาละ
ก็ไม่เอาอะไรเลยเหมือนกัน
เชิญจั่วครับ
ครับ
อีกทักไม่ออกกันเลยนะครับช่วงนี้นะครับ
อ๋อเออใช่หมดสอง
เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะครับ
เดี๋ยวออกช่วงไหนครับ
จริงไม่ต้องหวานกันนะเพราะรู้เพราะมันรู้อยู่แล้วอะใช่
รู้กัน อืมเออ
ทิ้งมือหนึ่งใบ ให้มันจบไปแล้ว
เฮ้ยทำ quest ได้เหรอ
อืม โอเคละเอาวะ
เช็คฐาน
โอเค
0ไป6ว่ะ
อุ้ยอาจจะยัง
เออเอาวะอยากเห็นวะ
ตัวหนึ่ง
อืม
ตัวชาร์จหนึ่ง
สุดไปหกเลย
เอออะไรอะใช่อะไรอะ
ชาร์จดออีกแล้ว
อ่า
ว้าว คนคองเส
ชาร์จได้โทริกา
คงคองเสเหมือนเดิมเลยอะ
ชาร์จหนึ่งครับ
โอเค
เอ้ยสองติดแล้วนะครับสองแล้ว
อ่ะ 5,000เอาไป
ตอนนี้สถิติสูงสุดอยู่ที่สี่ที่ติดกันตอนชาร์จเข้าไป
หมื่นนี้เลย
เดี๋ยวผมทำให้ดู
<laughs>
ตอนนี้สองไง
6ทิก
นี่
อันนี้
อ่ะเอาไป
โอเคจบที่สองโอ้โหแต่ว่า โอบาโลไปตัวแล้วนะ
แล้วก็
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว 2 3 4 5 6 7 8ใบ
ตี แวนตีผ่าน
อ่อนวะอะไร
ออเดอร์ ไม่ใช่
เฮ้ย
ชาร์จสอง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
นี่
ไม่ต้อง
ทิกไปอีกแล
ทิกเทิกไม่ต้องเล่นแล้ว
้ว
เริ่มนับหนึ่งครับเริ่มนับหนึ่งใหม่
ไปอีกสองใบ
อีกไปปะล่ะ
โอ้โห
เอออ่ะยืดทำยืดให้มันนะ
โอ้
อันนี้11,000อันนั้นมันอีกห้า
ช่วงนี้ยังกระจายกระจายลงอยู่
ว้าว
แรงแรงแรง
ว้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ว
12ใบเอง
ไปออเดอร์
มีปะ
โชว์เข้าไปลูก
โอ
โอ้โห
เฮ้
้
มาหนึ่งชาร์จสี่
เต็มสูบ
ย
หนึ่ง
สอง
สอง สามสี่โอเค
สาม โอ้อย่างละครึ่งอย่างละครึ่ง
บอกอย่างละ 20,000อ่ะ ได้ เออ
ปล่อย
อ่ะให้นับอ่ะ
ปล่อย
โอเคไปเลยอ่ะ
ปล่อย
โอ้ยมาแล้ว
โอเค
ฉันก็บาแล้ว
หนึ่งบอกหนึ่งเม็ด
แวนตี้ความหนึ่ง ตัวหนึ่ง
ตูด
บวกหมื่นบวกคริ
แล้วก็
สู่
คิอ่ะ คิไปสู้เปล่าสู้เปล่า
สูบครับ
สู้ของเขาด้วยใช่ไหม
สูบของเขาด้วย
อ่า
แล้วก็ผมขอได้สองใบ
ไม่ขอได้ไหม
ขอดีกว่า
เออ
ขอดีกว่านะ
อันนี้
โอ
ถามเผื่
้
อโอ้ไม่คุยไม่หยิบเองเลย หยิบเองเลยไม่รู้
นี่แล้วกัน
โอ้ย
ไม่รู้
เมื่อกี้จบไปแล้ว แล้วก็ลงมาบวกตัวละหมื่น
โอ้โหสองตัวเลยนะ
เอามือกันอ่ะมือกัน อ่ะมือกัน
อ่ะแวนตี 23
ชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้
จิ้งเหลนครับ
โอเวอร์เข้า
รัชเชอร์โอเค
เฮ้ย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 
อุ้ย คอเวอร์คุณออกมาแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมากับเกาะ
ยาย
มาสิ
ดอ
โอ้โห
โอ้
ตัว
เอาหมุนเอา
ตอนนี้
จวนใช่ป่ะ
ตัวแล้ว อาตีบวก 2,000ตามโซ
อ่ะนับ นับอ่ะนับอ่ะนับอ่ะ
อ่ะนับก่อนนับก่อน
ให้นับ
เอาให้นับก่อน
เออนับเพื่อกันได้เอามา
ให้นับนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18ใบ18 2 36 36เบส2,000เป็นสาเป็น40,000 50,000
ปล่อย
อีกข้าง60,000
เออ
คิดพลัง
อ่ะ60,000
ก็ปล่อยอยู่ดี
เออดีแล้ว
ผ่านครับ
ขี้เกียจยกเตา
ผมได้แค่2ไป4นะ
จุน
เฮ้ยอ่อนว่ะ
ไอ้0ไป4 0ไป4
สู้ไปสี่ว่ะอ่อนว่ะ
ผมก็โดน
ทิ้ง ไป
เฮ้ย
เย
จุนหนึ่งก่อน่
โอเค
สกิลฐานคาร์บาหนึ่ง กลับไปกองไป
บาย
ไม่นะ
เก่งมากกลับไป
ไปหามาใหม่ <laughs> ไปหามาใหม่
สเน็กงู
สเน็กงู
เอสสเน็กงู
มันชื่ออย่างนี้เหรอ
ไม่รู้
ชื่ออะไรนะ
อะไร
เลเล็กเลเล็กรัชเชอร์
อะไร
แล้วแหลกมันคือจิ้งเหลนนะเว้ย
เหรอ
หรือมันคืองูอะ
เอ้า
Google ดิ
เป็น human นะ มันบอกว่าเป็น
ฮิแมน
human นะเป็นเผ่า human
ฮิแมนคืออะไรอ่ะ
human คือมนุษย์
โอเคมันเป็นมนุษย์
เฮ้ย อ่ะพี่ขึ้นซับเลย <laughs> สุดแล้วฮีมันคืออะไรอ่ะ <laughs> ตัดด้วยนะ
HUMAN human
ไม่ไงทำเหมือนนี่ไง
<laughs>
เป็นคำประโยคข้างล่างอ่ะฮีมันคือ
อ๋อ
ทำด้วยนะ ทำด้วยนะ โอเค
ไปขอสบัดสอง ชน
มันเดียวใจดีที่จั่ว
นี่คุยแล้วสาระตั้งนานยังรำไม่เสร็จอีกเหรอ
มันรอเรารับไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คิดไม่ออกเล่นไงดีอ่ะคิดไม่ออกเล่นไงดี
อ้าวคิดไม่ออกซะงั้น
แบบก็ผ่านเลย
มันป่วนบอร์ดไงผมคิดไม่ออกละ
ฝั่งนู้นเขาบอกให้ผ่านเลยอ่ะ
คิดแบบก็ผ่านเลยครับ
เอา เสิร์ฟโคโนเจ็ต
โอ้
โอเค
โคโรโนเจโตโดราคอน
ขอคัดขอพูดนิดนึงไอตัวเกณฑ์นั้นนะมันบอกว่าหาในกองกับเด็กก็ได้หาในกองหากองกับในดรอปก็ได้
ครับ
เออ
ตกใจ
ไม่เป็นไรแค่บอกเฉยๆเพื่
นึกว่าผิดแล้วนะเปิดเฮ้ย
แล้วเปิดไปครึ่งกองแล้ว
คือ เปิดกองแล้ว
พูดอะไรหน่อยปุ๊บ
อมีคนสงสัย เพราะว่ามันต้องมีคนสงสัยว่าเอ้ยถ้าไม่มีในเด็กอะเอาได้ในเด็กในดรอปก็ได้
คือดูได้ก่อนได้
เพราะเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนภาคกีปกติอะคือในกองอย่างเดียว
อืม
ถ้าผิดก็ ตีมาเดียว
อืมเอาเลยครับ
ครับ
ตีบอลก็ได้อะ
ผมยอม
มาคอมเมนต์ใน TikTok ได้เลย
ผมยอมให้โดนตี
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ถ้าออกบอกผ่าน
เฮ้ยตอนนี้พูดได้แต่ว่าอยู่ใกล้ทางนู้นไง
แค่นี้ก็ได้
โอเค
ฮะ
15,000
เอาไป
เอาละฟาดแล้ว
ค่าเท่าไหร่
8,000 แค่ 8,000เบาๆ
น่ารักน่ารักเชียวน่ารักเชียว
หรือมีตูดหรือเปล่า
มี แต่มันจะบูทเท่าไหร่เพื่อนนะ
น่าเกลียดมีตรงมีตูด
อีเลอาอีเลอีเลอา
ทำอะไรน่าเกลียดมาเดียว มีตรงมีตูด
ผมขอโทษแล้วกัน
กับกรอบ
ขอโทษได้ไหม
ไม่ให้
จีจี
โอ้
ลงบวก
เป็น double GG นะครับ
โซบะสองเจอหนึ่ง
ออกรักจีจี้
ถ้าเกิดเรียกก็จะเป็นจีจี้จีจี้
จั่วอีกหนึ่ง
ออกรักจีจี้หรือ
ฮะ
ฮะ
ออกซิเจนรัก
ใครอ่ะ
อะไรอะไรเลย
จีจี้ไง
ฮะ
เอาเปล่าไม่มีแล้วผมขอโทษครับ
ปวดหัวเลย
เดี๋ยวพูดอะไรวะเอา
16 21ครับ
ไม่ใช่
วันตี ไม่ตีเคาน์เตอร์บัสหนึ่ง
ขอ แทงคืนได้ไหม
ถามหรือ
อืม
เอาไปเลย กับกอง
อันนี้บวก5,000
คอเกตสอง
แล้วก็เทคมันบอกว่า
ชี้หนึ่งตัวบวก5,000ตามจริงไงผมชี้นี่บวก5,000
เอาไป แขนสั้น
เข้ามาเลย
ขี้
เกตสามฮิวอยู่ได้พลังข้าง
อาบอี
เอามือมา
อาบ
หนึ่ง
เอ้ย
ใจ
โอ้จีจีแล้ว
หนึ่งแดม ชี้เอาไว้
เอาไป
โอ้ยโม้จังอะ
มือสั้นเอาวางไว้
ตีปัดอีก5,000 30,000ไม่เบาจังวะ
นี่
หนึ่งห้า
ก็ตรงนี้ถูกแล้วมันสไตล์แรกก็นี่แหละ
กับกอง คออะไรดีวะ
เฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบผมก็เลย
คออะไรดีวะ
จบแล้วมันหมดเว็บแล้วจริงหมดเว็บแล้วขออนุญาตเก็บ
คออะไรดีวะอยากได้โซเพิ่มได้วะ ไปเอาเลยผ่าน
Strike out
จัวจัว
พีจีไปไหนวะ
พูดสิว่า Persona Light ได้หยิบ
อู้
มีไหม
ไม่เพอไม่เพอครับ
โอ้
ชาร์จหนึ่ง
เซ็งว่ะ
กระจกไปแล้ว
อ่ะเอาไป
5,000
5,000 5,000 5,000
เราก็ไปต่อ
โอ้
ชาร์จสอง โอเค
หลบคู่เลย
ว้าว
มีวอตบวกอีก10,000
ทิกเกอร์ไปไหนอะ
เดี๋ยวก็รู้
ให้ผมได้บ้างดีกว่า
เฮ้ย5,000 5,000 5,000 ฟาดเลยฮะ
นี่ไปก่อน ใช่ครับฟันเลยครับ
เท่าไหร่อ่ะ
21 3 31 36 1ขีด
เอาหัว
ไม่เบา
ไม่มีกา
นี่
เฮ้ย
ก็ไม่เอาอะ
ตรงนี้ตีบวก 2,000ตามโซ่
อะไรเท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21ใบ
12
บวกไป42เบส 2,000 เป็น44ครับ
14 โอ้ย
อ่ะเผื่อไม่วางอ่ะเอาให้
ช่วยด้วยติดเลยลิฟ
ในโซนมีตัวนี้
มีมั้ง
มี
พี่เพิ่งเตะผมไปเมื่อกี้
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ไม่มีแล้วมีตัวตีบ้างวะมีนี่ตีได้ ไม่งั้นก็เป็นว่าไม่มีไอ้นี่แน่ หรือเปล่าวะ
<laughs> ระแวง
ต้องใส่นี่ดิ
ระแวงทุกอย่าง
เราแวงทุกตัวเลยเว้ยน่ากลัวทุกตัว
คืออะไร
ฮะ
เลย
นะ
อะไรอ่ะ วางแล้ว20,000อ่ะมันเกินนั้นอ่ะ
40,000
ฮะ
ใช่บวก40,000
40,000เหรออ๋อโอเคเอาไป
เออ 40,000
มันไม่มีอ่ะทิกสักลูกได้
ไป44
อ๋อ
ไหม
โอ้ย
ทิกสักลูกได้เปล่าคิวได้ด้วย
โอ้โหอะไรกันเนี่ย
เย้ เอาไปอ่ะให้
หนึ่ง เริ่มตีความหนึ่ง ตัวหนึ่งสู้ปุ๊บก่อน ผมคอไปนี้ตัวหนึ่ง
สูบ เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวมันมาใหม่อยู่แล้ว
แล้วก็อีกอันหนึ่งมือเท่าไหร่ครับ
ไม่บอก
อืม
<laughs> คนยังไงวะ
5 11ใบ
โอ
โอ้เคสุดหล่อคนนี้ละ
จะ
บอกมาบอกตัวละหมื่น สุดสวยสุดสวย
บวกตัวละหมื่นเอาบวกหมื่นไง
สองได้ไป
อ่ะบวกหมื่น อ่ะ
สองได้ไป
เอาบวกหมื่นเอา
เดี๋ยวจะมีโอเวอร์
เอ้ย
ส่งได้นะ
เฮ้ยโอเวอร์นะเว้ย
เฮ้ยเขาวัดใจว่ะ
สองได้สองได้สองได้
โอเวอร์เข้าอ่ะ
โอเวอร์นะ
มึงรู้จักไหมเป็นการในนรก
เฮ้
โอ้ย
อุ้ย
ย
ออเดอร์
ตี
อะไร ไม่เข้า
20,000
20,000นี่ 23
23,000
ยัดเพื่อการประกาศ
ไม่การ
อันนี้ตี
เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
เบาๆได้มั้ง
ทำได้มันทำได้
16 17 18 19 20 21 22 23ใบ46 46เป็น48 48บวก10,000เป็น58ครับ
พี่จีกูไปไหนวะเฮ้ย
เฮ้ย
ผ่านคร
ห้าเปัลี่ยนห้าเปลี่ยน
บ
อยากวาง
จู
จริงมันไม่ต้องวางก็ได้
มือ
น้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าใบ
น้อยเหรอ
ใช่น้อย
อ๋อ
น้อยอะ5 ใบ ไปเล
ไปเลย มาแล้
ย
ว
ว้าว นิเต้
สไตรเลย โครดากอน
บายบาย
เน็กซ์สเตจ
บายบาย
เตะอีกแล้ว
ลงหลุมไปแล้วฟู่
เอาขยันเตะจังวะ
บาลี
โอ้โหย
เย่
มีมาลิด้วยไอ้บาลิบาลิ
อืมไป
สบัดสองจั่ว
โอเค
อืม
จีจี้จัง
ไปเลย 28 38
28 38
โดดมาตีข้างไหน
ไม่บอก
2 ล้าน
จริงวะเนี่ย
7ใบ มันจะดีดกลับไปปุ๊บปัดภาพปุ๊บอ่ะจะเป็นเท่านี้นะ
โอ้ยวัดเราวันดู
ก็จะเป็น21 31 41
ตีสี่หนึ่ง
เข้ามาเข้านะ
คีคีคี
คีคีคีดอ
โอ้
ต่อพลังให้
ย
จั่วก่อน
อ่ะหยิบวางเองนะ
นี่ก็ได้
เลย
วางเอง
อีกไปไหมอ๋อขี้ไป
โอ้หนึ่งเดม
โอ้
ขี้มาอยู่นี่ไง
โอ้โห
เอาไป
ย
เข้าบ้านหนึ่งทิ้งมือ2ใบ ทิ้งดอ2ใบเลย
เฮ้ย
ลอยกับ
ดำคุณจอ
ตี
โอ้
อ่า 5,000
เอา เข้าแล้วก็ GB 2บวก5,000เกณฑ์1ขึ้นไปห้ามการ
ห้าหนึ่งใช่ป่ะ
ปล่อย
C1
สี่หนึ่ง
โอ้
นี่ไงเขาเราสว่าง
60,000
เป็นเท่าไหร่วะ
มาแล้ว
70,000
เจ็ด
ไม่
เจ็ดอมิต
73,000
โอเวอร์อีกลูก
โอ้โหโอเวอร์เอาไปแล้วโอเวอร์อีกแล้วก็เหลืองแล้วอ่ะอีกก็
<laughs>
หนึ่ง
แดงเลยอ่ะ
ขี้
สอง
โอ้โหไม่เอา
อ่ะ
โอ้
คีอีก
ข้างในก็ได้อาทิตย์เอาไหม
โหย
มารีบดีกว่า ทำทำไมวะ
เงียบเงียบ
นะทำทำไมวะ
ทำได้
มันต้องเอาอัพทีมทีก่อนนี่
ไม่รู้
นั่นสินะ
ไม่รู้
จริงด้วย
ไม่รู้ ไม่รู้
18 20อ่ะเดี๋ยวอันนี้เป็น30,000นี่กันคิดง่ายกว่า30,000
อือฮึ
40,000 48,000
ข้างอะไร วะ จำนวน 48
ครั้งนี้ยังเพิ่งไงข้างว่า
เดี๋ยวมันจะ
อ่ะเข้า
มี
มีตัว
เลยเข้าเลย
เพิ่มมีอีก
มาต่อ
คิดแล้วนะ
คิด
ทีเดียวจะเอ๊ะ
กับกอง อุ้ย
ขึ้นทำไมร้องอุ๊ย
กินหนึ่งหมด อีกสองอย่างอ่ะอุ้ยเล่นตัวนี้ดีหรือกินหนึ่งหมด
ปล่อยปะ
หืม
ไม่ปล่อยหรอกมั้ง
หืม
21
มันจะเป็น
พีจีเลย
โอ้โห
โอ
โอ้กำลัง21 เลย้
เวย
ย
โอ้
ผ่าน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 แย่แล้วล่ะ
มีเผื่อปะ
ไม่มีครับ
ผมแย่ครับผมแย่
เฮ้ย จวด
ตัว
เฮ้ยลองซื้อก่อนที
โอ้ผมเล่นงี้อะไรของกูเล่นอะไรวะเนี่ยงง
จำนะคิด
ให้เราคิดครึ่งชั่วโมง
ขอเคล็ดเล็กน้อย
เล่นพาร์ทโคตรเยอะเลยอะไรวันนี้อ่ะ
อุ้ยเอาแก
ไม่แก
เหนื่อย
ไปกลับใต้กอง
เหนื่อยคนถือลูกเต่าเนี่ย
เฮ้ย มันมีไม่มีเตะรอบเพน
อุ้ย ไม่มี
จีการ์ดไง
ไม่มี
ไม่มี
เตะกลับอัดกอง
ภาคดีมัน
เดี๋ยวนี้นี่
คอ
ไม่มี
มันดี
มันไม่มีภาคดีอ่ะ
8 9 20
ไม่ภาคดีไม่มี อยากทำเหมือนกันละ เป้มันจะบอก ฝากหยิบเด็กให้หน่อยดิเด็กพี่อ่ะ วันตายแล้วหายไปไม่รู้ดูให้ครับ
น่าเชื่อนะครับบาโลมาถึงจุดนี้ได้ยันเน็กเทรดได้ด้วย
โต๊ะท้ายเลยโต๊ะท้ายเลย อ่ะดู พังงาดูให้หน่อยว่ายังอยู่ไม่อยู่แค่นั้นแหละ
ก็ที่บอกว่าเป็นเด็กที่สามารถชนะได้ทุกเด็กแล้วก็แพ้ได้ทุกเด็ก
ใช่
อ่ะบ้านหนึ่ง
โอเค
เอ้ย
โอ้ย
เออเฮ
เอาเล้ย
ยเหนื่อยวางลูกเต่าอีกแล้ว
71
เอาไปวางเองเลยไม่รู้เท่าไหร่
ชอบจังเลยนะพีจีอ่ะ
2 13
เราไปแล้วก็เห็นแค่นี้เห็นอยู่สามหน้าเนี่ย
เฮ้ยตัวหน้าแวนหายมัน พนักงานนี้ยังเหรอ
เฮ้ย normal unit นะ
ไม่ก็ผมไม่ผมอันนี้ไง
normal unit
ไอ้นี่มันเอา
คุณ
อ๋อ
ได้เลย
เก็บออเดอร์ไม่ได้
เราได้ไม่ได้ไม่ได้
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว เหลือกี่ใบเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17อีกสัก2ใบ เหลือ15เป๊ะ เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวคนนี้จะเบาเด้
อืม
เอานี่แหละโทษไว้
อืมโอเค
1 2 3 4 5 6ใบบวก30,000
ไม่รู้ละโอเคกัน ไหวแล้ว อ่ะในโซมีอะไร โซมีอะไร
น่าจะ 17
โซ 17ใช่ไหม
34
เฮ้ย34ป่ะ
1 2 3 4 5 6 7 17ใบ
ใช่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 
อ่ะนี่37
40,000
ปล่อยปึ้งเอา
ปล่อยปึ้งจบ
โอ้ยแรงอ่ะ
อันนี้แรงนะ
30,000 36เอง
โอ้
โหมึงดูคำพูดดิ
คำพูดคำจาโอ้ยโกรธ
พร้อมเลย
เดี๋ยวนะเท่าไหร่นะ
28
โซเท่าไหร่นะ17
34
34
ตอนนี้ 36 ถูกแล้ว
36 เออ
8 33
ขออีก5 บาท5 บาทเท่านั้น
ไม่ให้ได้ไหม
โอ้โหของแพง
โอ้ย
นันตี รอบหนึ่งตัวหนึ่ง
วะ
สุบ
สูบ
คุณนะ
ซูบุรุ
<laughs> สูบ
อร่อย
<laughs> <laughs> เฮ้ยอะไรวะอะไร
ตกใจคนน้ำเอง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยบัตรอีก5 บาทวะ
โปรเจกต์
คือเอาแรงไง
65,000 บวก
บวก 10,000อันนี้ลงมาบวก11,000
คือเอาแรงไง
11,000แล้วก็หน้าบวก5,000อันนี้บวก15,000เลยนะ
อ่าฮะ
อ่ะ จบแล้ว
ว่า
ไอ้ยา
ไอ้ยาตายแล้วเนี่ยทำลิ้น
ไอ้ยา
ไม่น่ารอด
เราก็ไปเลย
คุณก็ต้องเอาไปก่อนอ่ะ
ดีนะ
อะไรทิกเกอร์อะไรทิกเกอร์
มาทำไมตอนนี้ มาทำไมตอนนี้
เหมือนเดิมของคอนเซ็ปต์ ได้บอก
คอนเซปต์
อะไร
อะไรฮะ
25ครับ
อู้ยเอาไป28
25 ฮะ มาเยอะ
25 อ๋อไม่ใช่หมื่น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 ต่อ
เออ
โอเค
ยา
โอเค
นี่แหละ
ผ่านโอเค
จั่วตายไปเฮ้ย
วัดตรงนี้แหละ
ไม่ใช่
อ่ะอันนี้บวก15,000
อันนี้โซบัส3จั่วได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
เอาอะไรขึ้นมือไปเมื่อกี้เอ้ยไม่ทันแล้วไม่เป็นไรดูเดี๋ยวนึกเองก็ได้
ขึ้นมือแล้วมันเก็บแล้ว
เอ้ยอะไรวะ
ไม่รู้
เฮ้ยแต่มือสี่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ปะ เฮ้ยแมว ไอ้เหี้ยจริงเหรอวะ
อะไรนะ
ไอ้เหี้ย อะไรมาเอาอะไรมาต่อตูดแวนนี่วะหรือวะ ผมไม่รู้นับที่ดีกว่าไหมได้นับที่
ตึ๊ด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 
ผมไม่รู้
ก่อน 1 2 3 4 5 6
อ่ะ
7 8 9 10
อันนี้เอา รักขั้นต่อให้นะอันนี้บวกอันตีมันตีบวก5,000อยู่แล้วอันนี้บวกตีบวก5,000อ่ะ
11 12และ13ในกองเหลือ
3 ใบ กองเพียบ
ชื่อ ของอู้
อืม
แวนวิ่งเลย
มีกองเรือ3 ใบ
แล้วของเท่าไหร่อ่ะ
ไว้วิ่งเลย
แวนออกแค่33 33 1ขึ้นไปทำการ
3 3 1ไปห้ามการ
ปล่อย
อืม
ไม่มีทิกหรอก
เจ็บได้นะ
เจอ
28 38 โอ้ย
เดี๋ยวบอกกับบุก
28
เฮ้ยยังมี
28
ได้เดียว
33อันนี้
อ๋อ 33อันนี้ 33 ชน
ไอ้เท่าไหร่ 33 อ่ะชนอยู่
15,000ได้เดียวไหมนะเอาไปการข้าง
5,000 ได้เดียว
เออว่ะใช่ด้วย
เออว่ะด้วย
ใช่
ใช่
ได้เดียวได้เดียวได้แล้ว
อันนี้ใจเย็นก่อน
อย่าไปแก้มันดิอย่าไปแก้อย่าเพิ่งแย่มัน
ใจเย็นกันดิ
มา
นับทีก่อน
อ่า
13 ใบนับ
13 ใบนับไปแล้วนับไปแล้ว
แล้ว
นับแล้ว
13 ใบ
เอา
นี่
กองมี6ใบ
3ใบ
กองมี 6
เอามี 6ใบ
เอ้ย 6 กองมี7
ครึ่งครึ่ง
มือไม่มีมือหมดเลยใช่ปะ
ครึ่ง
มี3 ใบ
มื
มือ3ใบ
เฮ้ยเดี๋ยว
อมีแล้ว
ไม่ใช่
ไม่มีละ
เบฟแล้ว
ตรงนี้แหละ
ก็ยังได้เดียวอยู่นะ
ก็ใช่ไง แต่ให้หมดมือก็ได้เดียวเหมือนกัน ไม่อยากให้มันเลย เอานี้ไป
เฮ้ย
เทคหนึ่งห้ามการ์ด
หนึ่งห้ามการ
เอาเนื้อโอ
หนึ่งขึ้นไปห้าม
ขึ้นมา
หนึ่งขึ้นไปห้าม
การ
้
โอ้ย
เอา
ก็ได้เดียวอยู่ดี
เอาไว้มันได้
มาได้เดียวมา
มันได้
เอ้ามา5,000ก็ได้เดียวแล้วนะเสพ
ห้ามไปก็เดียวเหมือนกัน
ก็ได้เดียวไงก็หมดแล้ว
ไม่เสพใบเดียวก็ 5,000 แล้วก็ได้เดียวแล้ว
เสียใบเดียวก็ได้อะ
อ้าวเหรอ
เสียใบเดียวก็ได้แล้ว
33
มันได้หมื่น
ก็ตีเท่าไหร่อ่ะ
33ไม่ใช่
สามสาม
ก็33
ก็33ก็นี่
อ๋อ
ตอน 33
33 ห้าม
33 ไง
ต้องเสร็จแล้วต้องเสร็จหมดแล้ว
ไม่มีอะไร
ก็เสร็จแล้ว
ต้องเสร็จ
หยอกเล่น
ได้เดียวมาได้เดียวมา
เฮ้ย
พากันงงหมด
อ่ะ
ได้เดียว
มาดิ
ฮึบ
ออกมาดิออก
โอ
โอ้
ออก
ย
คุยกันได้แบบนี้คุยกันได้ออก
เอาไป30,000
30,000
อุ้ย
จีจีไปก่อน
โอ
จี้จี้อยู่ไหน
ย
ทิ้งก่อนว่าเขาทิ้งอะไรดีนะเขาคิดก่อนนะ
โอ้โห
มือเท่าไหร่ครับ
พี่จะพูดนะพี่ไม่พูดดีป่ะ
มือสองได้ปื๊ดปื๊ด
2
จังวันนี้ก็ต้องนี่เลย
ไม่พูดแล้ว
ดีครับ
อย่าเพิ่ง
เอาเลยครับ
จีจี้ไม่มี โอ้
มึงซับไปปกติดิ
ทำปกติสับ
เออปกติ
เออนั่นแหละ
อย่าไปอย่างนั้นดิมันเรียง
ตัดกล้องอ่ะมาไป
อ่ะ นับกี่ใบ
แต่อนาคตดี
โอ้ย
ว่าคือเกย
กูถามจริงกูอะไรวะเนี่ยเล่นอะไร
โมเมนตัมเปลี่ยน
จัว
เล่นอะไรวะ
ๆไม่ใช่
คนดี
เล่นอะไรวะ
อ๋อ เนี่ย
คนดี
คือป่ะ
คอไปก่อน
เอ
ไม่เพลอแล้ว
ช
อ
โอ
าร์จ
โอ้โหหลบด้วย
้ย
ไปอีกใบ
โอ
โอ้ย้
ย
ชาร์จ
โอ้ยเต็มเลยอะ
เล่นอะไรวะวันนี้
ไปเบา
13
ตัวล้างสมองเต็มเลย
ๆหิวก็จบ
5,000 เอง
อยู่หมดแล้วใช่ป่าวะ
ขอ 5,000
1
ขอ5,000 เอง
2 3
เขาขอ 5,000เองอ๋อ
และ 3ใบเองเหรอ เฮ้ย3ใบเองออกไปเลยดีกว่า ฮิวเอือ
เออโอ้โหไม่มีอะไรเลย
อ่ะสวินได้ดิ
นี่บอกแล้ว
จัวอันนี้จัว
จั่วสวิน
ส่งได้
เราสามารถชนะได้ทุกคนและสามารถแพ้ได้ทุกคนแต่
ได้ เห็นไหม
โอ
ว่าคนนี้เราชนะนะครั้บ
ย
ติ๊กเกอร์ไม่มีแล้ว
เล่นอะไรวะวันนี้
พี่อ่ะพี่คิดพี่ไปแล้วนะถ้าพี่ไม่รู้ด้วยพี่ว่ามันมือมัน PG มันคงหยิบ PG แหละพี่ก็ยกถ้าเป็นพี่นะพี่จะเอาเนี่ย
ไม่ เมื่อกี้ไม่ได้หยิบ
นะ
ตีก่อนแล้วเอาบบูท
เมื่อกี้ไม่ได้กดหยิบด้วยเมื่อกี้ไม่ได้กดหยิบ
ไม่ได้หยิบ
ไม่ก็หยิบหรอ
ไม่ได้กด
แต่พี่พี่คิดอะคือมันเหมือน PG แน่ๆเว้ย พี่เลยเอาข้างนู้นตีก่อนแบบรีดมือทิ้งไปก่อน
ช่วงคุยหลังเกมให้ฟังหน่อย
มันควรเป็นงั้นมากกว่าครับพี่นะความคิดพี่นะแต่เองก็ไม่รู้
ถ้าเสียงจัดมีจีจี้ด้วย
ฮะ
เมื่อกี้เช็คจี
มีจีจี้ในกล่องน่ะเช็คจีจี้โอ้โห
จะเช็คออกเจอจีจี้
ถ้า PG ก็ไม่อยู่แล้วไงก็ไปแล้วนะ
โอเคจบแล้วนะครับ
เซ็ง
อ๋อ
จบแล้วเหรอ
ยินดีด้วยกับผู้ชนะวันนี้นะครับเย
เอ้ยครับมา
้
ตีเมตาชนะเว้ย
โลครับมาโลครับ มาโลครับมาโลครับ
อย่าลืมนะครับวันพุธที่10 ธันวานะครับ DCP 08 ออกนะครับแล้วก็วันพุธที่
เฮ้ยดูกันใหญ่เลย 5 คน
24 มี ยูคิ
รีบไป
แล้วก็ตัวเสริมคาบุโตะกับบิวนะครับวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับบ๊ายบาย
มันแชมป์นะ
สวัสดีครับ
จริงๆนั่นแหละมันต้องไป